สวัสดีค่ะ อร่อยง่าย บายคนชงชา วันนี้ Kaowsoi จะมาสอนทำเมนูเผือกๆทั้ง2เผือกเลยนะคะ ทั้งเผือกเย็นแล้วก็เผือกปั่น สูตรนี้สำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับสูตรเย็นนะคะ น้ำตาล 1 ช้อน ครีมเทียม 1 ช้อน ผงเผือก 2-3 ช้อนค่ะ เติมน้ำร้อนให้ถึง 175 ml นะคะ และตามด้วยนมข้นหวาน 30 ml นมข้นจืดอีก 20 ml ค่ะ สามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ส่วนเมนูปั่นนะคะ น้ำตาล 2 ช้อน ครีมเทียม 1 ช้อนค่ะ ผงเผือก 3-4 ช้อนค่ะ เติมน้ำร้อนให้ถึง 150 ml ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวาน 40 ml นมข้นจืดอีก 30 ml ค่ะ ชงให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยค่ะ ตอนนี้ Kaowsoi ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วเสิร์ฟทั้ง2แก้วเลยค่ะ สำหรับเมนูเย็น Kaowsoi จะเทน้ำที่เราชงใส่แก้วก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ จากนั้น Kaowsoi จะท็อปฟองนมเพื่อความสวยงามค่ะ ปิดฝาแก้วแล้วก็เทน้ำส่วนที่เหลือผ่านรูฝาแก้วค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kaowsoi ด้วยนะคะ เดี๋ยว Kaowsoi จะแนบรูปช้อนที่ Kaowsoi ใช้นะคะ ไว้ท้ายคลิปค่ะ สามารถไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ